ว่าคุณแม่ไปไหนแบบเนี้ยแล้วมันหนูต้องที่ร้องแล้วมันหนูต้องที่ดึงคุณแม่
อ้าวแล้วถ้าบวชแล้วจะไปนอนที่บ้านได้ยังไงล่ะลูก
ไม่เอามันน้อยนอนบ้านที่ดึงคุณแม่ดูที่วัดนุ่น
ไม่ใช่ไม่ได้บวชตอนเด็กนะลูกบวชตอนโตครับ
ไม่บุตรนอนดมไหนต้องนอนบ้านเหมือนเดิม
ทำไมถึงนอนฝันนะครับ
แต่หนูที่หนู ว่าคุณแม่ไปไหน
อ๋อถ้าไปบวชแล้วต้องให้คุณแม่ไปนอนที่วัดด้วยเหรอลูก
ได้
แต่ว่าหนูโตแล้วนะหนูก็ไม่ร้องไห้หาคุณแม่แล้วมั้ง
โตแล้วมันไหนจะร้องไห้เหมือนเดิม
อ๋อแล้วจะบวชยังไงล่ะลูกบวช
แล้วตื่นมาแล้วมันไม่ได้มาเหรอ
ใช่ครับตื่นเช้ามาหม่ามี้ก็ไปใส่บาตรให้หนูไปตักบาตรกับน้องจาจาไงแล้วน้องจาจาเป็นพระคุณแม่ก็ไปตักบาตรกับน้องจาจาแบบ
ไม่เอาเดี๋ยววันนี้จะเป็นคนดักบาดับบ้าเอง
เป็นคนตักเอาก็หนูก็เป็นพระอยู่แล้วไงลูก
ไม่เอาหนูไม่อยากบาด แต่มัน